ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม นี่ก็ มาอยู่ที่เดิมนะครับ ที่เดิมตรงไหน <laughs> ตรงที่ผมขุด footing นะครับ อยากจะให้ดู นี่ครับ เมื่อคืนทำโอตรงนี้แหละ ผมน่าจะได้อยู่แถวนี้นะครับ ตลอดเลย เพราะเจ้านี้เขาเอาแต่คันนี้เลยครับ ผมไม่ใช่ว่าเอาแต่คันนี้ คันอื่น เขามีงานประจำของแต่ละแผนกเนาะ คือเขาทำอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นเลยครับ ก็ดีเหมือนกันครับ ไม่ต้องเดินเยะ โยกไปโยกมาครับ เวลารถ ติดรถอะไรเราก็เดินไปดึงได้ครับ อยู่นี่เวลาเราทำโอ เขามีข้าวให้กินนะครับ <laughs> มีข้าวให้กินด้วย คือมันดึกแล้วเนาะ เราจะออกไปหาอะไรกินมันก็ลำบาก นี่นะเขาสั่งข้าวให้ครับ ผู้รับเหมา ผู้รับเหมาก็จะเป็นคน ใช้รถ เขาก็ สั่งข้าวให้เราเลย กดเข้ามาแบบนั้นครับ นี่เมื่อคืนผมเทตรงนี้แหละ ตรงนี้เขาจะเรียกแดนอะไรอ่ะ สามสิบห้า สามสิบหก แดนเอ็ม <laughs> ผมจำได้แล้วที่หนึ่ง โอ้ ตรงนี้น่าจะได้เทปูนตรงนี้อีกมั้ง เมื่อคืนผมเปิดฝั่งโน้นเสร็จเรียบร้อยนะ ไม่รู้เขาจะให้เปิดตรงไหนอีกนะ พาไปดูผลงานเมื่อคืนนะ ช่วงเช้าก็ ประมาณนี้นะครับ วันนี้น่าจะได้เปิดต่ออีกนะนี่ เปิดมาถึงนี่แหละ <laughs> ผมปัดสโลปให้เลยอ่ะ <laughs> ได้อ่ะ นี่อ่ะ ขุดตรงนี้แหละเมื่อคืน ปัดสโลปเสร็จเลยครับ ไม่ได้ว่าปัดเนียนเท่าไหร่นะครับ แค่อย่าให้ดินมันไหล ไหลไปทับ คนข้างล่างนะครับ นี่เปิดตรงนี้แหละเมื่อคืน เปิดโล่งเลยนะ เปิดโล่งสะอาดเลย จะได้ทำงานสบายครับ ผมเปิดต่อเลยนะ <laughs> ให้เปิดผมเปิดเลย โฟกัส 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 ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเหมือนเดิม นี่ครับหน้างาน หน้างานของเจ้าร้อยสี่วันนี้เจ้าตูดลายนะฮะ <laughs> มาอยู่นี่ตูดลายเลย ไม่ลายไม่ได้นะครับ ต้องลาย เหล็กเยอะขนาดนี้ <laughs>